วันนี้มาแต่เช้าหน่อยนะครับ ตามตัวมานะฮะกว่าจะเจอนะครับ เดินดู 3-4 ป่าเลยนะฮะจนมาเจอนะครับ หลังไม่ใหญ่นะครับ ไม่ถึงล้อมอเตอร์ไซค์นะ แต่ว่าน้ำสังเกตแล้วอูมน่าดูนะฮะ ทำครบแป๊บครับผม อยู่ต่ำๆฮะ ขอตัดแป๊บนะครับ อยู่นานนะครับ เห็นดำๆนะฮะเลยเดินมาดูนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ผึ้งหรือเปล่านะ เครือเถาคุ้มอยู่นะครับ ขี่มาเห็นนะฮะ สงสัยจะใช่ครับจะอ่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อากาศครึ้มนะฮะวันนี้นะครับ ผึ้งครับผมแต่ไม่รู้จะอ่อนหรือเปล่านะฮะ อ่อนแต่ว่ามองยากจังนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใต้กกครับผมยังอ่อนอยู่ครับ สังเกตตัวออกทีละตัวนะครับนานๆนะครับ อากาศมันครึ้มเองอะนะมันถึงออกไม่ค่อยออกหากินนะครับ ถ้าอากาศแบบนี้นี่แหละครับจะทำให้ผึ้งดูดน้ำที่อยู่ในรังกินหมดนะฮะ อ่อนครับภาวนาให้อยู่นะฮะหมกๆอย่างนี้นะครับ แถวนี้ไม่ค่อยมีคนหานะฮะ ถ้าอยู่ก็เบลเลอร์เลยนะครับเกาะข้างทางนะครับไปกันต่อครับผม เกาะแบบนี้อยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้นะครับแต่ไม่รอดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่มีคนกวนนี่อยู่นะฮะ ไม่รอดครับผม